โยสวัสดีครับ มาเจอกับเจ๊เมืองทอง ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกัน เดี๋ยวเราจะแซะเอาเปลือกอันนี้เป็น โอ้ ขี้หูขาดตอน นี่หงีเอา เล็บแงะไปแล้วนี่ ใช่ไหม มันถึงขาดตอนเนี่ย โอเค ก็จะค่อยๆแซะและงัดออกมานะครับ ดูว่าวันนี้จะใช้ส้อมเสียบได้ไหมเพราะว่า มีแฟนคลับบางส่วนบอกว่าอยากให้ใช้ส้อมเสียบโชว์ ก็บางคนก็ใช้ได้นะครับ บางคนก็ใช้ไม่ได้ แต่เดี๋ยวจะลองดูก่อน เพราะว่าถ้าส้อมเสียบแล้วมันหมุนแล้วมันดึงข้างในถ้าพลาดนี่ หลุดออกมาก็เรื่องใหญ่กว่าเดิมอ่ะอันเนี้ย คิดว่าไม่น่ามีปัญหาเดี๋ยวเราจะใช้ส้อมเสียบ แต่ว่าขี้หูข้างในมันใหญ่มาก มันแผ่นใหญ่เราจะง้างไอ้นี่ก่อนนะครับ ง้างนิดนึงแล้วก็ปรับมุมไม่ให้มันบานมากแล้วก็ ไม่ให้มันเล็กไป เสร็จแล้วผมก็จะเสียบเข้าไป ผมจะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ จับช้าๆช้าๆตอนนี้หมุนได้ ครึ่งรอบละ ตอนนี้ เริ่มไปถึงด้านในแก้วหูแล้วครับ เต็มรอบแล้วครับ ตอนนี้ไปถึงแก้วหูด้านขอบด้านในละ เจ็บนิดนึงนะเจ๋ ตอนนี้ หมุนเป็นรอบที่สองแล้วครับ นี่ไงที่ไม่อยากแซะ คือข้างในเหนียวมากครับ แล้วมันหลุด คือแทนที่มันจะดึงดูดกลับมาแล้วก็หมุนออกมาตรงเนี้ย มันกลับหดตัวเข้าไปนะครับ แล้วถ้าเราดันเข้าไปเนี่ยมันก็จะไปกระทบแก้วหู แล้วแก้วหูมันจะเจ็บ นี่เป็นเหตุที่ไม่ค่อยอยากหมุนนะครับ ถ้าเจอแข็งๆแบบนี้ งั้นเดี๋ยวผมจะโยกออกมากันแล้วกัน เอาขาดตอนได้อีก เจ็บนิดนึงนะ โอ้ยังขาดตอนอยู่อีก ฮ่ายกุ้มใจเลย ก็ขาดตอนไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ตอนนี้อีที่เป็นแผนที่คิดไว้ตั้งแต่ทีแรกเนี่ย ว่าจะเอามาโชว์ ให้เหมือนถุงกาแฟนี่หมดสิทธิ์แล้วนะครับ เพราะตอนนี้ก็คือขาดไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ไปลุ้นอย่างเดียวว่าอีตรงข้างในอย่าให้มันขาด ตรงที่ติดกับแก้วหูครับถ้าขาดตอนนั้นเนี่ยยุ่งเลยครบครับ ตรงนี้ครับที่ติดกับแก้วหู บริเวณตรงนี้ที่ติดกับแก้วหูแล้วดึงออกยาก แล้วบางส่วนก็ตรงนี้มี อะไรเนี่ย ไม่ใช่เส้นอ๋อเส้นผมข้างนอกอันนี้หงีดู เห็นไหม
อืมอืม
นี่เห็นใช่ไหม
เอากระดาษเอากระดาษคอไว้
ไม่ต้องเอาไปหรอกเดี๋ยวเขาจะเก็บไว้สะสมให้ นี่ไง เป็นไงเสียงดังดีไหม
อืม นี่ นิดเดียว
เสียงมันดังกว่าอันอื่นอีกใช่ไหม
นิดเดียวได้ดูแผ่นมันใหญ่ใหญ่
ก็มันติดแก้วหูมันก็ดังงั้นแหละ ถ้าไม่ติดมันจะไปดังได้ไงมีอีกไหมเนี่ย ตอนนี้ผมจะลองเล็งดูว่ายังมีอะไรเหลือและตกค้างหรือเปล่านะครับ เพราะถ้ามีเราก็จะ แซะเอาออก ดูเหมือนจะมี อยู่ใช่ไหมเนี่ยนิดนึง ก่อนนะขอมุมกล้องบิดหน่อย ขอแสงหน่อย ไม่รู้ใช่ไหม ก็ต้องค่อยๆช้าๆเย่ใช่จริงๆด้วยนี่ไง อันนี้ดังกว่าเดิมอีกแล้วใช่ไหม
ไหน
นี่ไง
อืม
มันติดแก้วหู ตรงนี้แหละครับที่ผมบอกว่ามันยากตั้งแต่ต้นถ้าเราใช้ แล้วเราก็ มาแซะอ๋อนั่งรอก่อน นั่งรอก่อนนั่งรอก่อน
เอาเลยเอาเลยตามสบายเดี๋ยวผมจัดการเอง
เขากำลังบันทึกเทปอยู่ใจเย็น ที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นว่า ใช้ส้อมแล้วถ้าพลาดเนี่ย มันขาดตอนแล้วมันจะยุ่งยากสรุปว่าที่ขาดตอนที่แก้วหูตรงเฉพาะติดแก้วหูมี3ชิ้นแต่ตอนนี้เราดึงออกมาหมดแล้ว มาตอนนี้เรามาล้างกัน เดี๋ยวรอเอาขี้หูส่งเข้าประกวด <laughs> ขี้หูส่งเข้าประกวด ถ้าจะตลกกันมากเลย แต่จริงๆอ่ะผมเดี๋ยววันหลังผมจะเอาให้ดูว่าขี้หูที่ผมเก็บไว้ช่วง ตั้งแต่เริ่มถ่ายทำมานะครับที่เห็นเยอะๆเนี่ย มันเก็บแล้วยังไม่ได้เท่ากับขวดพริกไทยเลยนะครับครึ่งหนึ่งไม่รู้ยังจะถึงหรือเปล่า เก็บเฉพาะขี้หูที่เป็นแผ่นๆนะ แล้วก็เป็นแผ่นหนาแผ่นบางอ่ะส่วนที่เป็นแบบไขมันก็จะไม่เก็บนะเหลวๆงั้นไม่เอาเพราะมันเก็บยาก จะเอาเฉพาะที่เป็นแผ่นๆก็ใช้ เราใช้อะไรดี ก็ ตอนเก็บก็ ไม่ต้องการให้เขาเป็นเชื้อราผมก็จะเก็บในที่แสงถึงนะครับ แล้วก็เปิดเพื่อ ไม่ให้มีความชื้นแล้วจะเป็นเชื้อราเพราะฉะนั้น แต่ถ้ามันเป็นเชื้อราเก่ายังไงมันก็ตายอะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเชื้อราเก่าแล้วเราก็ไม่เก็บเอาไว้นะครับ เพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะมาเจริญงอกงาม โอเค โล่งโล่งโล่ง
มันก็หดตัวละเก็บไว้ได้นาน
เหรอ มันเป็นไขมันถ้าไปโดนความร้อนสูงๆมันจะลายเป็นเหมือนไอ้นี่ไหม น้ำมันหมูอ่ะเดี๋ยวเอาไปเจียวไข่ <laughs> แต่เอาไปขัดรถมีแล้วนะฝรั่งมันเอาไป
อะไรเออ
ฝรั่งมันเอาขี้หูเนี่ยกับมันแค่ออกมาแล้วเป็นแบบแว็กแล้วมันก็ไปขัดรถยนต์มัน แต่มันก็มีไม่กี่คนหรอกที่มีขี้หูเป็นลักษณะแว็กแบบนั้นได้อ่ะ ใช่ไหม โอ้โหเกลี้ยงสะอาด มีอะไรอีกไหมไม่มีไม่มี สบายสบาย ก็เราจะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้แค่ซับความชื้นออกจากหูนะครับ ก็จะไม่ได้ปั่นอะไรเยอะแค่ต้องใช้แบบปั่นออกจากหูอย่างเดียว เสร็จแล้วก็แล้วเราจะไปเรื่อยๆช้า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 ๆนี่ไง โอเค ไปเราไปข้างนู้นกันโอ้เรามาที่หูข้างขวากันนะครับ หูข้างขวาเราก็ยังมีปัญหาเล็กน้อยกับเรื่อง มุมที่จะแคะนะครับเพราะว่าณตอนนี้คือ ตัวอาเจ๊เนี่ยเขาแคะมาเองแล้วแล้วก็ ขี้หูมันก็จะขาดตอน ทำไมข้างนี้ไม่เยอะเหมือนข้างนู้น
อืม
ถ้าจะ แคะมันกว่าข้างนู้นมั้ง ก็ มีต้องไปงัดเอาตรงกลางอะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็จะมีปัญหา ตรงที่ว่า มันเปิด ได้ไหมเปิดหน้างานได้แล้วโอเค ค่อยๆเปิด ไปเลยเดี๋ยวเราจะต้อง ทำแซะอย่างเงี้ยไปถึงขอบแก้วหูเลยนะครับ แล้วอันนี้เนี่ย คงจะ
ไอเลย
ไอไปเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็คือไม่สามารถที่จะใช้ซ่อมได้นะครับข้างนี้ เพราะว่าถ้าดูจากข้างโน้นแล้วถ้าใช้ซ่อมอีกเนี่ยมันเจ็บอ่ะ เดี๋ยวผมจะ ใช้อีตัวนี้คีบและโยกออกมาเองนะครับ เพราะไม่งั้นก็คงยากมาก จับและโยกจับและโยกออกมาครับ จับปล่อยโยกมาเอาอีบ้าขาดตอนอีก ก็ยุ่งยากกว่าเดิมเลยตอนนี้ เอามาเอามา เอาไงดีวะ ก็มุมกล้องอาจจะถูกบังต้องขอโทษด้วยนะ เอาขาดตอนอีก เอ้ยขาดตอนไป2 รอบแล้วครับ อันนี้งานใหญ่กว่าเดิมละ เอามีการเบรกเกมเสิร์ฟด้วยการไอนะครับ ขออีกรอบ แซะยังไงดีวะเนี่ย มุมกล้องก็จะบัง แซะก็จะเห็นอ่ะ เอาขี้หูออกก่อนนะครับมุมกล้องไม่สนละ ขาดอีก ทำไมมันไม่เป็นแผ่นเดียวกันเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ยุ่งจริงๆเลยยุ่งจริงๆเลย แซะยังไงให้ขึ้นดีนะแซะยังไง ตอนนี้ได้แล้ว แต่เนี้ยไม่ออกงวดนี้นี่ก็งานงอกแล้วครับ ผมจับไปห่างจากขอบแก้วหูแค่3 มิลนะครับ แล้วจับขยับ ขยับทั้งหมด สรุปอย่างที่เห็นนะครับขาดตอนครับมันเหนียวไม่พอแล้วก็ ผจญกับการไออีก ตรงนี้มันเอาตรงนี้ออกก่อน มัน สรุปวันนี้จะม้วนเป็นแผ่นเป็นซองเป็นถุงไม่ได้อะไรนะ มันอันเล็กมันอันเล็กมันฉีกหมดละ มันไม่เหมือนข้างนู้นที่เป็นแผ่น มันฉีกออกหมด
แต่มันบางอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ มันบางมันไม่หนาเท่าข้างนู้นแต่ว่ามันก็มีอยู่ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นแผ่นหนาแบบฝั่งนู้น ก็แค่มันเอาออกได้ไปเรื่อยๆก็พอละ ไม่เป็นชิ้นใหญ่ก็ไม่เป็นไรนะครับเป้าหมายคือต้องเอาออกให้หมด เอ้า ตอนแรกก็คิดว่าจะง่าย ไม่ง่ายอย่างที่คิด ขอเอาอันเนี้ย อันนี้น่าจะเป็นอันที่ทางออกที่ดีที่สุดแล้วครับผมแซะข้างบนลงมานะครับ ข้างบนก็ขาดตอนเหมือนกันครับ ตอนนี้กลายเป็นว่าไม่ว่าบนซ้ายบนขวาล่างนี่ขาดตอนหมดเลยครับ แล้วกำลังงงกันใช่ไหมแล้วงี้จะแซะไอ้ที่ติดแก้วหูออกมาได้ไง เราก็ต้องเสี่ยงลึกเข้าไปเรื่อยๆครับ แต่มันเคลื่อนตัวแล้ว แต่มันไม่เหนียวพอที่จะลากตามกันออกมาเท่านั้นนะครับ ถ้ามันเหนียวขนาดนั้นนี่ก็สบายไปละ แต่นี้ออกมาเป็นบางส่วนแล้วครับ มันดัง แต่มันไม่ได้ชิ้นใหญ่ ยังเหลืออีกแค่ชิ้นสองชิ้นเอง ตอนนี้ผมก็พยายามอยู่ ใช่ไหม แต่ข้างบนไม่มี บางอันก็หลุดออกมาแล้วนะครับ
ไอไว้
ไอสิ <laughs> มันไม่ออกทีเดียวใช่ไหม พอมันไปโดนไอ้ตรงกลางหูแล้วมันไอไง เขาเรียกว่าเกิดการหดตัวของกล้ามเนื้อคอ หลอดลมหรือคอไม่รู้การไอเนี่ยเขาบอกมันเป็นปฏิกิริยาโดยธรรมชาติ เวลามีของแปลกปลอมเข้าไปในหูคอจมูกอะไรประมาณนี้ เมื่อก่อนมีลูกค้าอีกคนเดี๋ยวนี้เขาไม่แคะแล้วนะครับเพราะว่าทั้งที่มีขี้หูเยอะนะ แต่เพราะว่าทนไอไม่ได้ไอแล้วมัน มันไม่สะดุดอะมันไม่สุดแล้วมันเขารู้สึกว่าไอมันทรมานกว่าเขาก็เลยต้องเลิกแคะหูแล้วขี้หูเขาเนี่ย โอ้โหแบบเต็มเอียดเลยอะ แล้วเขาก็ถามว่ามันเป็นอะไรไหมเราบอกไม่เป็นอะไรหรอกก็ไม่แคะก็ไม่เป็นไรอย่าเอาคัตเติ้ลบัดอะไรไปดันพอดันเข้าไปมันจะติดแน่นแล้วตอนนี้จะยุ่งยาก ทุกวันนี้เขาก็ไม่แคะนะครับขี้หูก็เต็มแอดอยู่อย่างนั้นน่ะ แต่เขาก็ไม่ดันไง ไม่ดันไม่เข้าไปไม่ต้องเอาอะไรไปแซะไปงัดมัน ผมไปบอกลูกค้าคนนั้นว่าคือเขา70จะ80ละ ผมก็บอกเขาว่าถ้ามันไม่ ได้ยินเสียงได้ยินอะไรก็ปล่อยมันไป ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน <laughs> เพราะว่าไปยุ่งกับมันเดี๋ยวมันดันเข้าไปข้างในจะยุ่ง ไม่งั้นก็ต้องไปมาหาหมอหรือไม่ก็มาหาแบงค์เนี่ยแหละที่จะต้องมานั่งแคะ ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองเสี่ยงแคะตรงนี้ดูว่าจะใช่ไหมเพราะว่ามัน เหลืออีกนิดเดียวเองครับ ใช่ไหม ใช่แน่ครับ ถ้าแผ่นนี้หลุดออกมาได้ก็จะน่าจะหลุดมาทั้งยวงครับเพราะว่านี่คือ น่าจะเป็นแผ่นที่ หนาและแน่นที่สุดของอันนี้ ของวันนี้ด้วยมั้ง แล้วก็เป็นเหตุที่ทำให้บริเวณนี้เกิดการไอกันนะครับ โอเคใช่จบ นี่ไงที่ขาดจากแก้วหูมาเนี่ย ที่ตรงแก้วหูอ่ะ
อืม มันก็มันจะหนาหนาก็
ใช่ก็มันเหนียวเฉยๆมันแน่นมันแน่น ก็ดูเหมือนจะไม่น่ามีอะไรแล้วนะเดี๋ยวไปสำรวจอีกรอบนะ มีอีกไหมถ้ามีอีกอ๋อมันหมดแล้วนี่ ซ้ายไม่มีขวาไม่มีอันนี้ไปดูด้านบนอีกครั้งมีอีกไหม ด้านบนก็เหลือแค่แผ่นบางๆอีกแผ่นเดียวเองนะครับ ด้านบนเหลือแผ่นบางๆเดี๋ยวเราเอาด้านบนแผ่นบางก่อนมืออาจจะบังมุมกล้องต้องขอโทษด้วย บ้าเอ้ยไม่เข้าเลย เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะขอแป๊บหนึ่ง โอเคจบ ลงไปเลยใช่ไหม อันนี้ ก็เป็นเหมือนติ่งสุดท้ายเลยนะ ไหนตัวไหนดูมี ตอนนี้ก็คือพยายามแซะไอ้ที่มันเศษมันหลงเหลืออยู่นะครับ แต่ไอ้จุดที่ทำให้ไอเนี่ยหายหมดละ แล้วก็จะดูว่ามีขี้หูอะไรหลงเหลืออยู่ข้างในที่จะต้องเอาออกอีกไหม ด้านซ้ายไม่มีด้านขวาไม่มี ตอนนี้มีเศษขี้หูที่หลงเหลืออยู่ข้างในเดี๋ยวเขี่ยมันออกดีกว่า อ๋อไม่น่ามีปัญหา อันเล็กๆน้อยๆผมจะมาพันกัน ใช่ไหม โอเค ก็ไม่มีแล้วครับเดี๋ยวผมจะล้าง ก็อันนี้ก็ยากหน่อยแล้วก็ยุ่งยากก็ตรงที่ มันไม่เป็นแผ่นเดียวกันนะ <laughs> แล้วมันขาดตอน คือเหนียวก็เหนียวไม่พอแน่นก็แน่นไม่พอเป็นเพราะว่าเราเปิดไอ้หน้างานผิดด้านนะครับถ้ามันเปิดไปด้านขวาแล้วเอาแผ่นที่แน่นที่มันไออ่ะ ที่อยู่ด้านล่างขวาออกก่อนตรงนั้นเนี่ยมันก็จะจบแล้วแต่ตอนที่เราแซะได้เนี่ยเราแซะ หน้าซ้ายกับ ด้านบนต่อเนื่องทางซ้ายออกนะครับ จนมาเห็นอีกทีก็เอ๊ะทำไมมันไม่หายไอปกติพอมันทำเสร็จปุ๊บมันจะหายไอเลย มันก็เอ๊ะทำไมไม่หายไอเนี่ยไอตอนนี้ไม่ไอแล้วนะครับเพราะว่าขี้หูที่กดทับเส้นประสาทตรงนั้นมันหลุดออกมาหมดแล้ว มันก็คงเป็นแบบเดียวกับลูกค้าคนที่ผมบอกอะครับว่าตอนหลังนี้เขาไม่แคะละ คือจะแคะก็ต้องเอามันออกไปเลยอะครับ
มันทนได้เนาะ
ได้สิมันทนมา3 ปีแล้วอะที่ไม่ได้แคะกันมา
โอ้ตายห่าแล้วกู
แล้วตอนเนี้ยขี้หูมันเหมือนแบบของอากุมวยอะแน่นหูอยู่อย่างนั้นอะแต่ว่า มันเป็น ขี้หูแฉะนะ
เป็นเม็ดใหญ่
ผมเคยแบบเขานั่งผมบอกเขาว่าไม่ต้องแคะหรอกเดี๋ยวผมจะแซะข้างนอกออกมาแล้วไม่ให้มันไอ แล้วผมก็ควักออกมาให้เขาดูแบบครึ่งนิ้วก้อยอะมันต่อออกมาใช่ไหม พอเขาเห็นเขาบอกแล้วก็บอกเป็นไงไอไหมมันก็ไม่เป็นไรแต่พอให้เขาดูขี้หูเว้ยพอเขาเห็นปุ๊บเขาก็ ห่อตัวแล้วก็ห่อปากแล้วเขาก็ไอออกมาเราก็ไม่รู้ว่าเขา ไอเพราะขี้หูหรือว่า พอเขาไอแล้วเขารู้สึกอยากไอพอเห็นขี้หูแล้วรู้สึกอยากไอไงก็ไม่รู้
เดี๋ยวไว้ให้ไอ้การเอาคุณบ้วยกับคุณเตียงมา
ใช่ไหม ใช่มันต้องมีคนพามา
ใช่
ไอการนี่มันว่างมากเลยอ่ะวันๆเนี่ย
ได้ก็ไปแผนกขับรถ
และไอยอมเนี่ยมันไปไหนมัน
ยอมไปอยู่เฝ้าหอ
อ๋อ
ไอ้นั่นมัน
แล้วเราไม่
ไม่กล้ามาขับรถละเพราะมัน
เมาเหล้า
ไม่ใช่
มันไหม
มันเส้นเลือดตีบเลย
อ๋อมือมันสั่นบ่อย เฮ้ยมันเป็นคนขี้เครียดไงถึงเส้นเลือดตีบ
มือจะไม่โดนเฉยๆอ่ะ
ดีนะมันไม่ล้มไปอ่ะเนาะ
เออใช่ก็ไม่ต้องขี่ช้าล่ะ แต่เรียกรถโรงพยาบาลแล้วมันไป มันยังทันอยู่
อ้าวแล้วงานช่งงานเชื่อมตอนนี้ก็ยังทำอยู่ให้เช่าเต็นท์ก็ยังเช่าอยู่
เช่าอยู่
อ๋อ
แต่งานติดงานโบราณไม่ค่อยมี
อู้ถ้าทำโรงงานน้ำไม่ง่ายกว่าเหรอ ตอนนั้นไปทำโรงงานพลาสติกนี่ แต่พลาสติกข้างนอกก็ออกมาแข่งด้วยใช่ไหม
อืม
ใช่ไหม โล่งโล่งโล่ง เดี๋ยวอีกสัก 2-3 อันก็โล่งแล้วครับ
เดี๋ยวจะบอกให้ คุณบ้วย พาคุณแจงมาให้การพามา
ใช่ใช่ ไม่ต้องรีบมาช่วงเช้าๆเนี่ยหลับสบาย โอเค ใช่ไหม โอ้สะอาด สะอาดดูดีมากฮะ ก็ปลอดโปร่งโล่งสบายแล้วครับ เดี๋ยวมาดูขี้หูรวมๆกันว่าขนาดไหนนี่ไงขี้หูรวมๆเยอะอย่างนี้เลยแต่ว่ามัน แบบ ตกสะเก็ดสะกันกันไปหมดแตกแยกโอเคโอเคเจอกันคลิปหน้า